สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภัสราธรรมวัฒน์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสืออีบุ๊กน่าอ่านของสำนักหอสมุด Southeast Bangkok ค่ะ อีบุ๊กที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าเสียงเพรียกจากคักคูค่ะ เป็นนวนิยายสืบสวนสอบสวนจากโรเบิร์ต กาเบตเจ้าของผลงานเดียวกับเรื่องที่เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เนื้อหาโดยประมาณของเรื่องนี้นะคะ จะกล่าวถึงนางแบบสาวเจ้าปัญหาคนหนึ่งตกจากระเบียงที่ปกคลุมไปด้วยหิมะลงมาเสียชีวิต เกิดข้อสรุปได้ว่าเธอนั้นได้ฆ่าตัวตาย ทว่าพี่ชายของเธอนั้นได้ติดใจในการตายของเธอ จึงได้จ้างนักสืบเอกชนนามว่าคอมโมรันสไตรค์มาคลี่คลายคดีนี้ สไตรค์เนี่ยเคยเป็นทหารผ่านศึกมาก่อน เขาได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจ และชีวิตของเขาก็เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง คดีนี้จะช่วยให้เขามีเงินประทังชีวิตต่อไปได้ ยิ่งสไตรค์ขุดลึกลงไปในโลกอันซับซ้อนของนางแบบสาวคนนี้มากเท่าไหร่เนี่ย เขาก็ยิ่งเข้าใกล้ความดำมืดและอันตรายอันใหญ่หลวงมากเท่านั้นค่ะ เป็นไงบ้างคะ แค่เนื้อหาโดยประมาณก็น่าสนใจแล้ว หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะร่วมไขปริศนาไปกับสไตรค์ก็สามารถสแกน QR code ด้านบนนี้ และไปร่วมหาข้อเท็จจริงว่าเกิดอุบัติเหตุหรือเป็นการฆาตกรรม จากเรื่องเสียงเพรียกจากคักคู มาตามอ่านกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ